ได้สักพักหนึ่งเราดูว่ามันยุบมัน ได้ที่แล้วทีนี้เราก็จะ บิดน้ำมันออกระหว่างขยำเราก็จะดึงใบออกนะคะดึงให้ลงอีกรอบนึง ผักที่เราสะดุ้งได้ที่แล้ว เราก็จะ ยายสูตรของยายทิพย์ยายทิพย์จะใส่ข้าวเหนียวนิดหน่อยรสใหม่ทีเนี้ยนี่เริ่ม เสร็จแล้วค่ะบิดออกเนี่ยเหลือน้ำเขียวน้ำขมของมันแล้วก็ทิ้งไปเสร็จแล้วก็เอาลงอีกรอบหนึ่งเอาพันสามอย่าง เราก็จะ ขยำขยำ ไม่ไม่ได้ขยำแรงนะคะทำบิดน้ำบิดน้ำขมของผักออกน้ำหืนของผักค่ะ บีบออก บีบเสร็จแล้วเราก็จะ มาปรุงรสกะละมังค่ะโทรศัพท์ร่วง ใส่กะละมัง ใส่กะละมัง เสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำเข้าไปด้วยเพราะกะละมังค่ะโทรศัพท์ร่วง ใส่กะละมัง ใส่กะละมัง เสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำเข้าไปด้วยเพราะนิดนึงรอบนี้เราก็จะใส่ข้าวเหนียวนิดนึงใส่เกลือ ใส่ น้ำซาวข้าว ค่ะตอนเย็นได้ทานค่ะ ผักดองของเราไม่ได้ใช้เวลานานถ้าเกิด เกินนั้นมันแยกออกไม่งั้นผัก ที่เป็นพวก ต้นหอมกับผักแป้นเนี่ยใบมันจะพันกัน นี่เราได้ที่แล้วเราก็ใส่น้ำอันนี้เป็นน้ำเข้ากะละมังค่ะ โทรศัพท์ร่วง ใส่กะละมัง ใส่กะละมัง เสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำเข้าไปด้วยเพราะสามอย่าง เราก็จะ ขยำขยำ ไม่ไม่ได้ขยำแรงนะคะทำ สวัสดี สวัสดีค่ะ มาค่ะวันนี้จะพาทำผักดองกัน มาเพื่อล้างเพื่อล้างน้ำเกลือออกก่อนรอบแรกนี่เราไม่ได้ก็ไม่ได้ล้างเยอะหรอกค่ะเราก็แค่ ใช้น้ำของมันมาล้างน้ำเกลือออกนิดนึง ผักดองไว้กินเนาะ ผักที่เราทำก็จะมีผักแป้น ต้นหอม กะหล่ำค่ะ ผสมกันกะละมังค่ะ โทรศัพท์ร่วง ใส่กะละมัง ใส่กะละมัง เสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำเข้าไปด้วยเพราะนี่มาเพื่อล้างเพื่อล้างน้ำเกลือออกก่อนรอบแรกนี่เราไม่ได้ก็ไม่ได้ล้างเยอะหรอกค่ะเราก็แค่ ใช้น้ำของมันมาล้างน้ำเกลือออกนิดนึง รสใหม่ทีเนี้ยนี่เริ่มเสร็จแล้วค่ะบิดออกเนี่ยเหลือน้ำเขียวน้ำขมของมันแล้วก็ทิ้งไป เสร็จแล้วก็เอาลงอีกรอบนึงเอาผักรสชาติของเกลือลงเหลืออยู่ทีนี้เราก็ใส่เกลือเข้าไปแล้ว ใส่ข้าวเหนียวทีนี้ก็จะขยำแล้วขยำให้มันเข้า ใส่ตอนเย็นได้ทานค่ะ ผักดองของเราไม่ได้ใช้เวลานาน ถ้าเกิด เกินนั้นบีบน้ำบีบน้ำขมของผักออก น้ำหืนของผักค่ะ บีบออก บีบเสร็จแล้วเราก็จะ มาปรุงรส สวัสดี สวัสดีค่ะ มาค่ะ วันนี้จะพาทำผักดองกัน ตอนเย็นได้ทานค่ะ ผักดองของเราไม่ได้ใช้เวลานาน ถ้าเกิด เกินนั้นขยำเพื่อให้เขา สลบ เขาเรียกทำให้ผักสลบ ขยำเพื่อให้เขา สลบ เขาเรียกทำให้ผักสลบ ขยำเพื่อให้เขา สลบ เขาเรียกทำให้ผักสลบ ไม่ให้มันหัก ไม่ให้มัน ช้ำเกินไป ก็ขยำไปเรื่อยๆ ใส่เกลือ นิดนึง น้ำเข้าแช่ค่ะ น้ำที่เราแช่ข้าวเหนียว เราเอานิดนึงไปได้สักพักหนึ่ง เราดูว่ามันยุบมัน ได้ที่แล้ว ทีนี้เราก็จะ ปิดน้ำมันออก ระหว่างขยำเราก็จะดึงใบออกนะคะ ดึงให้ลงอีกรอบนึง ผักที่เราสะดุ้งได้ที่แล้ว เราก็จะ ในสูตรของยายทิพย์ยายทิพย์จะใส่ข้าวเหนียวนิดหน่อย แค่สะดุ้งให้มันยุบยุบหน่อยนึง ใส่เกลือด้วย ระหว่างที่เราขยำเราก็ใส่เกลือไปโรยไปแล้วนะคะ แล้วเราก็ขยำ ผักลงอีกรอบนึง ผักที่เราสะดุ้งได้ที่แล้ว เราก็จะ ในสูตรของยายทิพย์ยายทิพย์จะใส่ข้าวเหนียวนิดหน่อยมาเพื่อล้างเพื่อล้างน้ำเกลือออกก่อนรอบแรก นี่เราไม่ได้ก็ไม่ได้ล้างเยอะหรอกค่ะ เราก็แค่ ใช้น้ำของมันมาล้างน้ำเกลือออกนิดนึง น้ำเข้าแช่ค่ะ น้ำที่เราแช่ข้าวเหนียว เราเอานิดนึงผักดองไว้กินเนาะ ผักที่เราทำก็จะมีผักแป้น ต้นหอม กะหล่ำค่ะ ผสมกันพอ แต่ถ้ามันยังจืดนิดนึง เพราะว่าถ้ามันจืดเกินไปมันก็จะเปรี้ยวเกินไปเนาะ เราต้องให้มันมีรสนวลนิดนึงอ่ะยายทิพย์ชิมแล้วได้ที่แล้วยายทิพย์ก็จะเอาใส่กันสามอย่าง เราก็จะ ขยำขยำ ไม่ไม่ได้ขยำแรงนะคะทำขยำเพื่อให้เขา สลบ เขาเรียกทำให้ผักสลบชาติเปรี้ยว ขยำไปค่ะ ขยำไปเรื่อยๆ พอ แต่ถ้ามันยังจืดนิดนึง เพราะว่าถ้ามันจืดเกินไปมันก็จะเปรี้ยวเกินไปเนาะ เราต้องให้มันมีรสนวลนิดนึงอ่ะยายทิพย์ชิมแล้วได้ที่แล้วยายทิพย์ก็จะเอาใส่ ขยำให้มันสลบ ขยำไปเรื่อยๆค่ะ ขยำขยำตอนเย็นได้ทานค่ะ ผักดองของเราไม่ได้ใช้เวลานานถ้าเกิด เกินนั้นลงอีกรอบนึง ผักที่เราสะดุ้งได้ที่แล้ว เราก็จะ ยายสูตรของยายทิพย์ยายทิพย์จะใส่ข้าวเหนียวนิดหน่อยนะคะ ข้าวเหนียวที่เรานึ่งตอนเช้าๆนึ่งใหม่ๆใส่ข้าวเหนียวชาติเปรี้ยว ขยำไปค่ะขยำไปเรื่อยๆสามอย่าง เราก็จะ ขยำขยำ ไม่ไม่ได้ขยำแรงนะคะทำเป็นน้ำนัวมันมันต้องมีน้ำด้วย ใส่น้ำเสร็จเรียบร้อยใส่กะละมังเสร็จ เดี๋ยวเราหาถุงใส่เลยค่ะเสร็จแล้ว ชาติเปรี้ยว ขยำไปค่ะขยำไปเรื่อยๆให้มันเข้า เกลือละลายอะค่ะ แล้วก็ ชิมดูใช้นิ้วแตะดูก็ได้คือถ้าเราแตะแล้วเนี่ยมันมีรสนัวแล้วก็มันแยกออกไม่งั้นผัก ที่เป็นพวก ต้นหอมกับผักแป้นเนี่ยใบมันจะพันกัน นี่เราได้ที่แล้วเราก็ใส่น้ำอันนี้เป็นน้ำเข้าที่เป็นน้ำนัวมันมันต้องมีน้ำด้วย ใส่น้ำเสร็จเรียบร้อยใส่กะละมังเสร็จ เดี๋ยวเราหาถุงใส่เลยค่ะเสร็จแล้ว เป็นสามอย่าง เราก็จะ ขยำขยำ ไม่ไม่ได้ขยำแรงนะคะทำมาเพื่อล้างเพื่อล้างน้ำเกลือออกก่อนรอบแรกนี่เราไม่ได้ก็ไม่ได้ล้างเยอะหรอกค่ะแล้วก็แค่ ใช้น้ำของมันมาล้างน้ำเกลือออกนิดนึง ไปได้สักพักหนึ่งเราดูว่ามันยุบมัน ได้ที่แล้วทีนี้เราก็จะ ปิดน้ำมันออกระหว่างขยำเราก็จะดึงใบออกนะคะดึงเห็นสามอย่าง เราก็จะ ขยำขยำ ไม่ไม่ได้ขยำแรงนะคะทำไม่ให้มันหักไม่ให้มัน ช้ำเกินไป ก็ขยำไปเรื่อยๆใส่เกลือ นิดนึงน้ำค่ะนี่น้ำซาวข้าวคนๆนิดนึงเพราะมันจะตกตะกอนนี่เป็นน้ำซาวข้าว เร่งให้ผักของเรานัวแล้วก็ ลดน้ำค่ะนี่น้ำซาวข้าวคนๆนิดนึงเพราะมันจะตกตะกอนนี่เป็นน้ำซาวข้าว เร่งให้ผักของเรานัวแล้วก็ ลดนะคะ ข้าวเหนียวที่เรานึ่งตอนเช้าๆนึ่งใหม่ๆใส่ข้าวเหนียวชาติเปรี้ยว ขยำไปค่ะขยำไปเรื่อยๆนิดนึงรอบนี้เราก็จะใส่ข้าวเหนียวนิดนึงใส่เกลือ ใส่ น้ำซาวข้าว ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะหาถุงใส่แล้วค่ะทำไว้กินทำตอนเช้าแค่สะดุ้งให้มันยุบยุบหน่อยนึง ใส่เกลือด้วยระหว่างที่เราขยำเราก็ใส่เกลือไปโรยไปแล้วนะคะแล้วเราก็ขยำมาเพื่อล้างเพื่อล้างน้ำเกลือออกก่อนรอบแรกนี่เราไม่ได้ก็ไม่ได้ล้างเยอะหรอกค่ะเราก็แค่ใช้น้ำของมันมาล้างน้ำเกลือออกนิดนึง มาเพื่อล้างเพื่อล้างน้ำเกลือออกก่อนรอบแรกนี่เราไม่ได้ก็ไม่ได้ล้างเยอะหรอกค่ะเราก็แค่ใช้น้ำของมันมาล้างน้ำเกลือออกนิดนึง พอแต่ถ้ามันยังจืดนิดนึงเพราะว่าถ้ามันจืดเกินไปมันก็จะเปรี้ยวเกินไปเนาะ เราต้องให้มันมีรสนวลนิดนึงอ่ะยายทิพย์ชิมแล้วได้ที่แล้วยายทิพย์ก็จะเอาใส่แค่สะดุ้งให้มันยุบยุบหน่อยนึง ใส่เกลือด้วยระหว่างที่เราขยำเราก็ใส่เกลือไปโรยไปแล้วนะคะแล้วเราก็ขยำ ขยำเพื่อให้เขา สลบ เขาเรียกทำให้ผักสลบ สวัสดี สวัสดี